คแฟนฉันนี่แหละออกอาการดีด้าเกินไปคุณไปถ่ายงานกับสาวคนหนึ่งดีเจโซดา มาเลย
พอเขาไม่ได้ให้เธอเต้นแล้วพอแล้ว
เอาแล้วเอาไปดูซิว่าโดนอะไรบ้างไปเร็ว
นี่อยู่บนรถด้วยกันสองคนครับผมเดี๋ยวเราจะไปเล่นสงกรานต์กัน ใครแต่ง วอกมาก แจ็คน่ารักจัง
แจ็คน่ารักจัง
จีบได้เปล่า
จีบได้เปล่า
ได้ โอ้ยไม่ไหวแล้ว
อุ้ยเรา
ชอบแจ็ค
ชอบแจ็ค
แจ็คหล่อ
แจ็คเรา
น่ากิน
น่ากิน
เอ้ยแจ็คเอ
เอาแล้วไง้เอาแล้วไงเอาแล้วไงเอาบ้านแตกแล้วกันอย่างเงี้ย
ย สมควรต้องใช้คำว่าสมควรค่ะแจ็คเอ้ยสงกรานต์เนี่ยมันเดือนหน้านะแต่ว่าสาวดีเจโซดาเนี่ยอย่างที่แจ็คบอกแหละใกล้ชิดให้พูดคำเนี่ยเขารู้หรือเปล่าว่าแปลว่าอะไรแจ็คน่ากินชอบแจ็คบ้างล่ะ
แล้วแจ็คเขาผอมลงอ่ะเดี๋ยวนี้เขาก็
หล่อไงหล่อมั่นใจไงนี่แหละแจ็ค เฉลิมพลหรือว่าแจ็คแฟนฉันอย่างที่พี่มิ้วบอกค่ะคุณผู้ชมบ้านแตกเลยทีเดียวนะหลังจากที่นี่แหละได้ดีเจสาวโซดามานั่งอยู่ข้างๆเขาไปถ่ายรายการด้วยกันมาเตรียมสร้างสีสันงานสงกรานต์ในบ้านเราเดือนหน้านี้นะคะแต่ว่างานนี้เขาบอกว่าคงจะน่าชื่นตาบานอวดโลกโซเชียลได้ไม่ทันข้ามวันเจอสกัดดาวรุ่งจากคุณแฟนนี่แหละค่ะหวานใจตัวจริงบอกว่าส่งข้อความมาแตะเบรกเลยนะคะบอกว่าแจ็คเอ้ยอย่าให้มันออกนอกหน้ามากนักนะ หนุ่มแจ็คเขาก็เลยรีบแคปหน้าจอบทสนทนามาโพสต์ลงใน IG แล้วก็ขอชี้แจงว่าสิ่งที่แฟนสาวเห็นทั้งหมดแจ็คไม่ได้ทำจากหัวใจนะเป็นการแสดงล้วนๆค่ะ
ไม่จริงอ่ะแจ็ค
คุณผู้ชมเห็นคลิปแล้วก็ตัดสินใจเอาเอง
ไม่จริงอ่ะ ไม่จริงอ่ะ
ชอบแจ็คแจ็คน่ากินโอ้ยดูสอนเขา